สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ตั้มจะพามาชมในส่วนของเจ้า City Turbo RS นะครับคันที่ร้อนแรงที่สุดณตอนนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่าจี๊ดที่สุดบนท้องถนนละ กับเครื่อง 1,000 Turbo 122 แรงม้านะครับ หากใครยังไม่เข้าใจนะครับ เจ้าตัว City Turbo คันเดิมเนี่ยอยู่ที่เครื่อง 1,500 cc นะครับแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 117 แรงม้า แล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ประมาณ 16-17 กิโลลิตรนะครับ เจ้า City ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ปี 2021 คันนี้นะครับ เครื่องพันเทอร์โบ 122 แรงม้าครับ และประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 23.88 โลลิตรนะครับ เสนอราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 579,500 บาทนะครับ มีอยู่ 4 เกรดรุ่นนะครับ S นะครับ 579,500 บาทนะครับ แล้วก็ V SV แล้วก็เจ้า RS คันนี้นะครับ ในส่วนของเจ้า RS คันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยจะเพิ่ม 10,000 บาท คันนี้เลยนะครับ ร้อนแรงที่สุดนะครับตอนนี้ เจ้า City Turbo RS คันนี้นะครับ สังเกตจากด้านหน้าได้ง่ายๆเลยจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ เป็นแบบ LED นะครับ ลำแสงเนี่ย จะเป็นสีขาว ไฟหน้าตัวนี้ครับจะเห็นในส่วนของไฟหน้าตัวนี้อยู่ที่ตัวท็อปของ Honda เริ่มต้นเลยที่เห็นกันชัดเจนจะเป็นตัว Civic Turbo RS ตัว 1,200,000 นะครับ แต่นำมาใส่ตัว City ตัวที่ 739,000 ตัวนี้นะครับ ดูหล่อและดูเท่นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ยังไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ตัวเนี้ยบ่งบอกว่าเป็นตัวพิเศษเลย กระจังหน้าครับเขาจะเป็นสีดำ แบบ Piano Black นะครับ พร้อมด้วยเจ้าโลโก้ RS ตัวนี้นะครับ สีแดงตัดกับเจ้ากระจังหน้าสีดำเนี่ยดูสวยลงตัว ยังไม่พอครับคันนี้ลูกค้าได้สั่งของในส่วนของชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็เน้นให้เป็นในส่วนของสีดำแบบ Piano Black ให้เข้ากับชุดกระจังหน้าสีดำนะครับ ดูลงตัวมากขึ้นครับนะฮะ ไม่เตี้ยครับใช้งานได้จริงนะครับ แล้วดูลงตัวดูสวยงามที่สุดนะครับ เจ้า City Turbo RS คันนี้นะครับยังใส่ในส่วนของชุด ไฟตัดหมอกที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องเจาะเพิ่มเติมเลยคันนี้ ข้างหน้าดูดุดูดันดูหล่อมากครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับที่จะไม่เหมือนคนอื่นคือเจ้าหูกระจกนะครับ จะเป็นสีดำ แบบ piano black เช่นเดียวกันนะครับ ไหนๆก็พูดจากด้านหน้าแล้วนะครับดูในส่วนของฟิล์มนะครับ ลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เลยระบุมาว่าขอฟิล์มบานหน้า 60% แล้วก็คาดด้วยรอบคันเนี่ย 80% ดูสวยงามครับเพราะรถสีดำไอ้รถสีขาว กระจกสีดำนะครับได้อะไรครับก็ ไม่ร้อนนะครับแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวในการนั่งหากใครจะพากิ๊กพาเด็กนั่งเนี่ยรับรองคุณภรรยาที่บ้านเนี่ยไม่เห็นแน่นอน อาจจะไม่ถูกใจภรรยาที่บ้านนะครับ ด้านข้างครับล้อนะครับ ให้มาเป็น16นิ้วนะครับแล้วก็ ยาง Blue Earth นะครับเป็นของโยโกนะครับ ล้อยังเป็น two-tone นะครับก็เป็นสีดำนะครับ แล้วโครเมียมดูรวยดูสวยงามแล้วก็ ลงตัวกับตัวรถมากๆในส่วนของด้านข้างครับก็ติดเป็นสเกิร์ตนะครับ two-tone นะครับเป็นสีขาวดำนะครับ ตอนนี้เลย เป็น piano black เช่นเดียวกันครับ ซึ่งติดตั้งมาแล้วถามว่ารถเตี้ยไหมไม่เตี้ยครับทำให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูเต็มดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตั้มยังติดตั้งในส่วนของกันสาดแท้นะครับของ Honda ตัวเนี้ยนะครับจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้สามารถบอกเจ้าที่ได้สิ่งที่เราติดให้เนี่ยสังเกตได้เลยนะครับเป็น Honda แท้แน่นอนจะมีหมุดนะครับใช้ไปนานๆนะครับไม่หลุดนะครับแล้วก็สี ไม่เพี้ยนนะครับ เบ้ามือเปิดประตูนะครับ ติดตั้งเป็นของแคปล่าให้เรียบร้อย ดูสวยงามลงตัวเข้ากับ ชุดที่แต่งวันนี้ด้วยครับก็ดำ ขาวนะครับ เปิดมานิดนึงนะครับ scuff plate นะครับหรือคิ้วบันไดกันรอยนะครับติดตั้งให้เรียบร้อย ประตูดูสวยงามมากเลยครับหนังนะครับ แบบ touch soft แบบนุ่มๆสามารถจิ้มได้ไม่แข็ง นะครับรู้สึกว่า ไม่มียี่ห้อไหนทำแบบนี้นะครับ ด้านในครับให้ดูนิดนึงนะครับ สวยงามลงตัวมากครับแต่ยังไงตั้มจะไปพูดถึงในส่วนของด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังครับกว้างขวางมากครับ ถ้าเทียบกับรถเล็กเครื่องพันเทอร์โบนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุด รู้สึกว่าใหญ่กว้างยาวที่สุดนะครับในตอนนี้ที่ตลาดมียังไม่มีตัวไหนเนี่ยใหญ่และกว้างยาวเท่าเขานะครับ ครีบฉลามนะครับยังเป็นสีดำแบบ piano black เช่นเดียวกันนะครับ มาส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับสิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังครับเป็นแบบ piano black ที่ ติดตั้งมาจากโรงงานแข็งแรงครับ และตั้มได้ทำการติดในส่วนของ สเกิร์ตด้านหลังครับเป็นแบบท่อคู่เพราะว่าเจ้าตัว RS เนี่ยจะดูเป็นตัวสปอร์ตนิดนึงนะครับจะดูซิ่งนิดนึงลูกค้าก็เลยเลือกในส่วนของชุดสเกิร์ตท่อคู่ตัวนี้นะครับลงตัวมากครับ ใส่แล้วทำให้รถปกติดูหล่ออยู่แล้วครับสามารถหล่อยิ่งกว่าเดิมอีกครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยติดตั้งในส่วนของ เซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับเพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นถึงจะมีกล้องอยู่แล้วนะครับแต่กล้องมันไม่ได้มีเสียงมันมีเซ็นเซอร์เพิ่มความ ใช้งานอย่างชัดเจนนะครับติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้ด้วยทั้งกล้องทั้งเสียงคู่กันทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้รถได้สะดวกและง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเปิดด้านหลังให้ดูนะครับอันนี้เป็นกล้องมองถอยหลัง ติดตั้งให้ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับสามารถเปิดได้ในส่วนของ ด้านในนะครับแล้วก็สามารถเปิดได้จากรีโมทเลยกดค้าง นะครับ แล้วก็ ดึงขึ้นได้เลยนะครับ ที่เก็บของสัมภาระด้านท้ายนะครับอย่างที่ตั้มบอกว่าเจ้าคันนี้ เครื่องพันเทอร์โบนะครับ ทุกคนอาจจะแอบคิดว่าเฮ้ย รถเล็กที่เก็บของด้านนอกด้านในกว้างแล้วใหญ่แล้วที่เก็บของด้านหลังนะน่าจะแคบไม่เลยครับ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ3ใบครับ ตัวนี้นะครับ ถาดท้ายนะครับติดตั้งเป็นของ Honda ให้เรียบร้อยในส่วนของชุด safety นะครับนวมหุ้น belt หมอนรองคอล่มเนี่ย ติดตั้ง ใส่ไปให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยไม่ต้องขอครับซื้อกับตั้มจบๆครับทุกรุ่นเลย ยางอะไหล่นะครับ อยู่นี้ ในส่วนของยางอะไหล่นะครับที่เปิดให้ดูเมื่อกี้มันอาจจะดูเล็ก แน่นอนครับยางอะไหล่เราไม่ได้ทำ มาเพื่อให้ลูกค้าใช้วิ่งตลอดเวลามันก็จะดูไซส์เล็กลงเราทำมาเพื่อให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินยางรั่วยางแบนสามารถถอดใส่แล้วก็วิ่งไปเปลี่ยนที่ร้านประยางหรือว่าศูนย์ Honda ที่ใกล้ที่สุดครับ แล้วทำให้น้ำหนักตัวรถเบามากขึ้นด้วย แอบดูมุมด้านข้างครับ ท่อคู่แล้วนะครับ ดูหล่อไหมครับ สิ่งที่ตั้มรีวิวในส่วนของชุดตกแต่งเนี่ย มูลค่าสามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับ แต่จะแอบบอกไว้นิดนึงว่าในส่วนของ ชุดของตกแต่งเนี่ยตั้มไม่ได้เก็บลูกค้าแม้กระทั่งบาทเดียว นะครับเป็นโปรโมชั่นของช่วงนี้นะครับโทรมาสอบถามได้ นี่นะครับความสวยงามของด้านในด้านนอกเป็นสีขาวด้านในเป็นสีดำ ดูหรูนะครับ กว้าง กว้างมากครับ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง สิ่งที่คุณจะได้จากการซื้อเจ้า City Turbo S คันนี้นะครับก็เป็นกุญแจ Smart Key นะครับสามารถเปิดได้เลยไม่ต้องกดกุญแจมีปุ่มสตาร์ทติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับ ขอโทษนะครับ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มี Cruise Control นะครับ มีปุ่ม Resume นะครับปุ่ม Cancel ปุ่ม Set ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ มีบวก มีลบนะครับ ให้ในการใช้ Paddle Shift นั่นเอง สวิตช์ไฟนะครับ ก้านฝนนะครับแบบหน่วงเวลาอัตโนมัตินะครับ ตัวเซตหน้าจอนะครับ ในส่วนของการใช้ Cruise Control ตั้มจะไม่อธิบายวันนี้นะครับจะอธิบายให้ลูกค้าฟังตอนวันส่งมอบรถนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนเมนูนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์เพื่อรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ Siri ได้ จอนะครับติดมาให้เป็น ขนาดอยู่7นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับเพียงแค่เสียบสายใครที่ใช้ iOS อยู่นะครับแล้วก็ Android Auto เนี่ยเดี๋ยวจะบอกวิธีว่าทำยังไงให้ใช้ได้นะครับมี USB มีพอร์ตเสียบที่จุดบุหรี่ครับติดตรงให้ตรงนี้เลย แอร์นะครับเป็นแบบออโต้นะครับมี Max Cool นะครับให้เวลารถร้อนเนี่ยกดสตาร์ทตรงนี้ได้เลย ระบบจะทำความเร็วเร็วขึ้นนะครับ เวลาใส่ถอยหลังนะครับก็จะโชว์ตรงนี้นะครับสามารถปรับมุมเปลี่ยนมุม ว่าเราชอบมุมแบบไหนนะครับตั้งตรงนี้ได้เลย ใช้งานง่ายมากครับ ภายในก็จะเป็น Piano Black นะครับเช่นเดียวกันนะครับเฉพาะตัว RS ยังไงนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรตั้มจะลงทิ้งไว้ให้แล้วก็ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับตั้มนะครับ ก็ต้องลาไปด้วยนะครับวันเพียงเท่านี้ในส่วนของรุ่นต่อไปนะครับจะเป็นรุ่นไหนที่ส่งมอบกันก็ติดตามในส่วนของ คลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ